มันอันตรายบ่อาจจอดนี่
หืม
อันตรายบ่
อันว่าอันตรายอยู่เดะ
แม่นหาเบิ่งหม้องในประตูวัด
ตอนเราเลี้ยวเข้าไปอะมันจะมีหม้องจอดแล้วมันก็สิ ย่างออกมา หรือสิเข้าไปจอดไปเดี๋ยวไปเบิ่งในทางนี้ก่อน
ไปเบิ่งพุ่นก็ได้ สวัสดีครับผม บอยนะครับ มาไลฟ์กันที่เพจบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยครับผม เดินทางมาถึงแล้วนะครับวันนี้ทำการแสดงที่อำเภอทรายมูล นะครับจังหวัดยโสธรนะครับ อยู่ ตัวอำเภอเลยนะครับที่วัด บูรพารามใต้นะครับหรือวัดใต้บูรพาราม นะฮะเป็นวัดใหญ่ของอำเภอทรายมูลวันนี้ชมฟรีนะครับ ชมฟรีพี่น้องยโสธรมาเลยป๊าด เห็ดละโงก เห็ดป่าเห็ดลายแถวนี้พี่น้อง นะครับ มาสิสวนอาตนาครไปหาเก็บเห็ดอยู่นี่ บ่แม่นอย่างที่เขาสิฮู้นี่แต่ผมมีญาติอยู่นี่แต่ก่อนตั้งแต่
เราจอดตรงนี้ก็ได้นะ จะถามพี่หนึ่ง
ได้วะ
มันล็อก
โอ้เห็ดละโงกหลายแท้ นะครับแต่ก่อนคือผมมีญาติอยู่ยโสธรเนาะเพิ่นพามาเก็บเห็ด ยายเรามา ก็มาเก็บมาเข้าป่ามาเก็บเห็ดไปขายจังซี่นะครับ รับติลูกโอ้ครับผมสวัสดีครับวันนี้ใครจะมาบ้างครับ เอาอันดับแรกกดไลค์ให้หรือยังครับกดไลค์ให้ในเด้อครับผม กดไลค์ก่อนเราค่อยคุยกัน กดไลค์กดเลยครับกดไลค์เยอะๆนะครับ กดทุกคน 3,800 คนกดไลค์ก่อนครับผม ไลค์ก่อนครับ ขออนุญาตบังคับนะครับ <laughs> มาเว้าเล่นนะค่อยเห็นพอดีแนมเห็นพอดี นะครับมื้อนี้ชมฟรีครับเบิ่งฟรีนะครับอยู่ที่อำเภอทรายมูลนะครับมื้อคืนนี้โอ้โหเล่นลำตากฝน มื้อคืนลำตากฝนอยู่มสใหม่นะฮะแต่ว่าก็ ตกได้บ่ถึงชั่วโมงมั้งครับ ประมาณ 3 ทุ่มครึ่งฝนก็หยุดนะครับก็ได้แสดงปกติแต่ว่าชุดเสื้อผ้าอิหยังเสีย พอเวลาวันไหนที่ฝนตกก็ มันก็ต้องเซฟอะครับฉากอุปกรณ์การแสดงนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนที่มีหัวใจสีส้มนะครับผม นี่เห็นไหมกดไลค์ผมบอกกดไลค์กดไลค์แป๊บเดียว 2,400 คนเลย เยี่ยมขอบคุณมากมากครับ ตอนนี้ทุกคนทำอะไรอยู่ครับ เฮ็ดหยังอยู่ อยู่จังหวัดใดเนี่ยครับ อยู่จังหวัดไหนบ้างครับ มีหม่องจอดบ่
มีเพิ่นให้จอดได้เบิดเลยเพิ่นว่าคันจอดฝั่งนี้มันสิเงียบ สิบ่ค่อยมีคน
ก็ดีอ่ะเราก็ขอจอดหม้อง
อืม
วัดเพิ่นใหญ่ๆครับพี่น้องครับ นี่ฮะ
ร้านค้า
วัดใหญ่มากครับผม น่าสิเป็นวัดแบบปริยัติธรรม พร้อมจั่งซี้ครับ
เดี๋ยวหลวงพี่บอกว่า ตรงนั้นน่ะ มันมีที่จอดต่างหาก
เบลเยียมค่ะ FC ครับผมโอ้โหจากเบลเยียมนะครับสวัสดีครับผม ทำงานอยู่มูลนิธิเด็กคลองเตยครับผมพี่สุนีบอกว่าอยู่กทมครับพี่ภูชิตวงเตชะบอกว่าอยู่สกลนครครับผม แม่สุภาพนะครับบอกว่าอยู่อุดรจ้าอันนี้เป็นแฟนประจำผมเลยนะครับ พี่หนึ่งฤทัยนะครับบอกว่าอยู่กทมครับพี่สนองบอกว่าอุทัยธานีครับผม พี่วราพรส่งดาวมา50ดวงขอบพระคุณนะครับ พี่ลิซ่าบอกว่าอยู่สปป.ลาวสบายดีครับ พี่ประสิทธิ์บอกว่าอยู่ขอนแก่นครับพี่สมพรบอกว่าอยู่ขอนแก่น มื้อนี้มีผู้ใดสิมายโสธรบ่ครับพี่มินใช่ไหมครับพี่มิ้นพี่มิ้นบอกว่าอยู่สุโขทัยครับผม พี่กิติยาบอกว่าอยู่กทม พี่นฤมลบอกว่าอยู่กทมพี่สิรินัทนะครับบอกว่าอยู่ชัยภูมิค่ะครับผมพี่เหมียวครับชัยภูมิครับ ชัยภูมิ ปีนี้บ่ทันได้มีงานชัยภูมิเลยเพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้เปิดนะครับ เป็นจังหวัดที่เซฟโควิด หมอลำเข้ายังไม่ได้ พี่บีแสงระวีบอกว่าอยู่กทมครับบอสอยู่ขอนแก่นครับบอส เปลี่ยนบ้านให้เรื่อยละ อยู่หนองแขมครับผมคนไร้ญาติครับ แม่อีตุนบอกว่าอยู่ชัยภูมิครับผมฉันไม่รู้ที่นี่ที่ไหนบอกว่าอยู่กรุงเทพ พี่ แม่นัทประภาบอกว่าอยู่อุบลครับผม พี่นพวรรณนะครับขอบคุณดาว50ดวงนะครับพี่วารุณีนะครับ วันนี้มื้อนี้เขาสิเว้าเรื่องอีหยังกันครับจอนี้เนาะ
แต่ว่าหม้องนั้นมันบ่มันเป็นดิน พระอาจารย์บอกว่าไปจอดข้างกุฏินี่ก็ได้แต่ว่า
ขอบคุณดาวจากพี่ปิยนันท์นะครับ500ดวง ปาด พี่ดวงกมลเรือนแก้วดาว50ดวงพี่ปลา75ดวงครับอยู่ในอำเภอ ทรายมูลเลยนะครับมื้อนี้อยู่วัดบุรพารามใต้นะครับ อำเภอทรายมูลนี่เป็นงานแม่ผมเองเพิ่นบินมาแต่ อเมริกานะฮะมาจ้างงานนี้เพื่อ ถวายหลวงปู่นะครับแล้วก็ให้ พี่น้องได้เบิ่งฟรี โทรหาแม่ว่าท่านติดเลยนี่ สงสัยนอน
น้องมาถ่ายขอถ่ายรูป
ฮะ น้องมาขอถ่ายรูปเอา
น้องเห็นอ้ายในไลฟ์สดอยู่หม้องใดเลยขี่รถนำ
ตี โอ้วางสันติ เอาอาถือไว้แป๊บนึงนะครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับกทม.ตกจ้า กำลังถ่ายรูปอยู่ แฟนเขามาขอถ่ายรูปหลายคักพี่น้อง เต็มเลยนะ ป๊าด เขาบอกว่าเขาดูในไลฟ์สดนะครับ สวัสดีครับ อบอุ่นมากเลย ติดตาม
ครับครับ ไปโรงเรียนสอนขับรถ โรงเรียนสอนขับรถ โอ้ยเขาเจ้ามาถ่ายรูปบักหลายเลยครับ
คนเมืองในไลฟ์สด
เออ เดี๋ยวนี้จะไปโรงเรียนสอนขับรถไปหาแม่ครับ ครับแม่ ครับแม่ ครับผม ครับ ครับ ครับครับครับ เยื้องปตท โอเคครับครับครับ หาพิกัดปตททรายมูลไป มีคนดูไลฟ์สด สิเข้ากล้องบ่ครับ <laughs> อยู่ในใจเสมอครับ โอ้ย สมพ่อช่วงนี้น้ำหนักขึ้นครับ <laughs> อยากอายเนี่ยเห็นบ่ปตท อยู่เยื้องปตทสิเขียนป้ายว่าโรงเรียนสอนขับรถ มีม <laughs> นอนตื่นแล้วบ่ ตื่นแล้วครับ วันนี้นะครับอรดีมีงานที่กทมนะครับ อยู่บางบัวทองใช่ไหมครับวันนี้อยู่ที่บางบัวทองนะครับพี่น้องแฟนคลับทุกคนบ้าน AB นะครับหรือแฟนคลับแอนอรดีหรือแฟนคลับบอยศิริชัยก็ไปให้กำลังใจนะครับผู้ใดอยู่แถวนั้น เดี๋ยวดูก่อนที่นี้ มันจะอยู่เยื้องปตท.อันนี้ปตท.อยู่ไหนล่ะ
3 กิโลฮอด
อ๋อ โอ้ยอีกตั้ง3 กิโล ลูกบ้านตายอีกแล้ว วันนี้นะครับ อ๋อฉลองเพิ่นฉลองผู้ติดตามเพจ500,000 ผู้ติดตามแล้วป๊าด วันนี้นะครับ พี่แอนมีงานที่ V Food Market อำเภอไทรน้อยจังหวัด นนทบุรีนะครับ ในวงเล็บปั๊มน้ำมันพีทีติดการไฟฟ้านครหลวงบางบัวทอง ใครอยู่แถวนั้นก็ไปให้กำลังใจนะครับ สวัสดีพี่พาครับผม ส่วนพี่น้องผู้ใดอยู่อีสานมาเบิ่งใจเกินร้อยนะครับใครอยู่กรุงเทพก็ไปหน้าเวทีอรดีแบนด์วันนี้ อยู่ในใจเสมอ ขอบคุณดาวทั้ง 2,500 ท่านด้วยนะครับ 2,500 ดวงด้วยนะครับ เอาอรดีมานำสิพาไปเก็บเห็ดเลยนี่ สิพาเข้าป่าเก็บเห็ด กินข้าวหรือยังทางนั้น ขอบคุณพี่สมพรนะครับ ดาว500ดวงครับผม ไม่เคยติดตามใคร มีเธอนี่แหละที่ตามดูอยู่อังกฤษนะจ๊ะ ครับผมพี่หาไทย ขอบพระคุณนะครับ เอ้า อันนั้นมันบ่แม่นอำเภอหรอ อำเภอมันอยู่พี่ติหรือจังได อันนี้แต่อาจพิมพ์หาปตท.ทรายมูลแม่นบ่
แม่น
โรงเรียนสอนขับรถ
มันก็โรงเรียนสอนขับรถ ทรายมูลอินเตอร์
ใช่ไหม แม่นบ่
แม่นมันสิเลยอะปตท.ไปอีก
เออ คิดถึงครับ ขอบคุณเสื้อสีส้มจากพี่สาวผมส่งมาให้ใส่นะครับ เดี๋ยวนี้คือส้มทั้งตัวแล้วฮะ ทั้งข้างนอกและข้างใน พี่เจนเจรา สวัสดีครับ ป้าเจน สีส้มกำลังแรงครับ บ่แม่นเนี่ย เออ มันอยู่เยื้องๆ ใช่ตรงนั้นแหละมั้ง ขอบคุณดาว100ดวงนะครับ 5,500 คนที่รับชมในขณะนี้ อันนี้บอยสิมาหาแม่นี่แหละมั้ง แม่นะ มาหาแม่เพิ่นเป็นเจ้าภาพครับ เป็นแม่ฮักผมนี่แหละ อยู่ เพิ่นมาจาก อเมริกา มาจากฟลอริดาพูนบ้านหลังพูนหลังมั้ง นี่ครับ น่ารัก มันเป็นโรงเรียนสอนขับรถ พี่แอนเข้ากล้องมา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตื่นหรือยัง ตื่นหรือยัง นอนยาวเลยใช่ไหม
ตื่นแล้วค่ะ
กินข้าวกินน้ำไปนั่น
ขออนุญาตทุกคน
อุ้ย
อะไรนะคะ
พี่มา พี่มาหาแม่บ้านเจ้าภาพถึงแล้ว
อ๋อถึงแล้วเหรอคะ
เออ
เอาทำไมพี่ไม่ทำธุระก่อน
เออ เดี๋ยวค่อยโทรด้วยทางนั้น
ได้ได้ได้ค่ะ
ครับล่างหน้าเนี่ย สระผมหรือยัง
<laughs> สาแล้ว
เดี๋ยวพี่ไอ้นี่ก่อน
โอเค
ครับ
ค่ะค่ะ
ครับ อ้าว สวัสดีแม่การพี่การสวัสดีแม่ภัยจากบ้านแฟนนะครับโอ้โหพี่กิ๊บเก๋เกวลิน น้องร่วมไปหาแม่กัน อืม สวัสดีครับ สวัสดีครับ แม่สวัสดีครับ
สูงจ้ำเริ่มเอ้ย จะ
Spill it.
คอนเสิร์ต
Concert.
like a gong age and same your birthday, same your birthday 26 June July
Oh yeah. Right. No, June.
June sorry มาลูกเข้ามาละเข้ามานั่งก่อน
แม่น
สวัสดีครับผม
บอยเมื่อคืนนี่ล้ำอยู่สารคามบัดที่นี่ก็เลยเลิกประมาณตี 4อะแม่นอนหลับ
อันเขาอันสอสอหยังเฮ้อสอจอเตียเนาะเพิ่นจ้างไผมาเมื่อคืนนี่
ครับ
อะไรนะ ที่มาล้ำสิ่งนะลูก
ครับ
เอออันนี้ก็
แม่ไปไสมาครับ
ไปอัน พักนั่งถึงลูก
ครับ ครับผม
Say hi Harry.
Hello,
That's a boy.
<laughs>
yes.
ลูกเนี่ยซ้ำก้อนเกียรติมึงก้อนเกียรติแล้วบ่ได้เรื่องได้เล่า33 ปีโอ้ย ได้70%ซ้ำอันบอย50%แม่ก็สิโอ้ยตายตาละ
ป้าแม่แถวนี้คืออากาศดีนะครับ
เอออันนี้บ้านหลานเนี่ยเพิ่นเป็นโรงเรียนสอนขับรถนะลูก
อืม
ลงน้ำ แล้วก็มีหลายหม่องอยู่นั่นโลตัสกับแม่ของเพิ่นโลตัส
นี่รีสอร์ทนี่ไปพักนี่ได้ครับเลย
อืม บ่ไปบ่ได้ยากครับอยู่แต่ในรถอยู่แล้ว
โอ้นอนดีๆเนาะนอนรีสอร์ท
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ลูก
บ่เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วบ่
โอ้โห
พาพ่อใหญ่เพิ่นอัน
นี่คือเจ้าภาพนะครับ
อ๋อครับผมสจ
สท รอบ่ครับเออสจครับผม
เอ็ดดี้
พาพ่อใหญ่ไปเบิ่งอันจุดบั้งไฟ
ทรายมูลเขตหนึ่งเย็นนี้เจอกันนะครับ
อันหัวขวัญแล้วอันไอ้ขวัญว่า
FC ใช่ไหม
ไปจังซี่เพิ่นก็เฮ็ดจังซี่
ตอนนี้ 6,500ท่านที่กำลังดูอยู่นะครับผม
ไว้
เพิ่นคือว่าเพิ่นว่าเจ้าภาพคือรอแท้ว่าซั่น
เมื่อคืน
<laughs> สจพุ่นเด้ครับพี่น้อง
เขตหนึ่งครับเขตหนึ่งไซมูล
เมื่อคืนเนี่ยจ้างเขามาร้องเพลงร้องเพลงเองเขาว่าได้ยินเขาอันแม่กลับตั้งแต่ 3 ทุ่ม
อ้ายร้องเพลงเป็นอยู่ติ
เออนั่นแหละตั้มตั้ม
เดี๋ยวครับ
มาหน้ามาลูก
เอาตั้มเอามา
ลองบ่เป็นนะครับ
เป็นขวดมาให้เลยตั้ม
แม่นอนโรงแรมอยู่สู
ไม่ต้องไอ้โชมอะตั้มเออเอามาเลย
อ๋อแม่พักอยู่ในเมือง
จากในเมืองนอนโรงแรมสบาย
อืม
สบายมาก เป็นคนแบบสบายสบายบ่ต้องห่วงน้ำลูกน้ำหลานบ่ต้องห่วงน้ำ
เดี๋ยวบอยขออนุญาตก่อนนะครับวันนี้ขออนุญาตปิดไลฟ์นะครับ ครับผม ไปแล้วสวัสดีครับ
อันนี้ลูกป้ารักนี่ลูกนี่ลูกชายป้ารัก
สวัสดีครับ
เพิ่นบอกว่า
นี่ป้ารักมากเด้อตานายนี่
โอ้ป้าที่แล้ว
ต้องซื้อมันเด้อขึ้นเนี่ย ท่านว่าเครียดเนี่ย
คือบ่มานำครับเนี่ย
ปีหน้าปีหน้า
พี่นายให้มาให้ดูแลหลาน
เพิ่นก็ยังสิให้จ้างผู้เก่าได้ปีหน้าก็ได้
อันข้างเพิ่นว่าระเบียบระเบียบเออระเบียบสิจ้างให้อันบุญบั้งไฟปีนา
อ่า
ญาสิจ้างให้
ครับ
บ่ได้กระเพ่นระเบียบว่าซั่นระเบียบไประเบียบแต่ว่าอันบุญ